สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ FC แฟนช่องทุกๆ ท่านนะครับเด้อ มื้อนี้พ่อเฮงกะสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ผมมาตามแนวทางของอาจารย์เซียนวาปีนะครับ อาจารย์เซียนวาปีนะครับ งวดที่ผ่านมานี่เข้าตัวกลับนะครับ 75 นะครับ มันออก 57 เนาะครับเนาะ ออก 57 เข้า 75 นะครับ งวดนี้เพิ่นเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีชุดใดแน่ มีตัวเด่นตัววิ่งตัวใด พ่อเฮงก็สิพาพี่น้องเข้าไปติดตามรับชมพร้อมกันนะครับ
โอ้ สวัสดีครับ
ครับผม มาบัดนี้เนี่ย
เฮ้ย ครับผม
กินข้าวแลงแล้วบ่ครับ
กินแล้วครับ
ครับผม มาเอาเปิดศักราชกันนะ
เอามันก็คักแค่งวดนี้
เอาก็คัก งวดนี้เอาให้ได้เด้อ
ผมสิซื้อแค่นี้ละงวดนี้ มันเสียผู้ใดแล้ว
เสียเจ้าของ เสียเจ้าของดีกว่าเนาะ
เสียเจ้าของดีกว่า บ่ต้องไปเสียผู้อื่น บ่นำผู้ใดหรอกบาดนี้ งวดนี้ ตอนนี้ต่อไปสิซื้อชุดนี้ตลอดเลย
เอาของเจ้าของ
แต่ว่ามีฮอดหลักร้อยเด้องวดนี้ หลักร้อย คัดออกมาแล้วหลักร้อย หาหลักร้อยมาพร้อมเลยงวดนี้
ใส่ให้เต็มเลยเนาะครับเนาะ
งวดนี้มี เอาเลยบ่
ผู้ใดบ่เสียบ่มีเงินเล่นปีใหม่เด้อ
บ่มี บ่ได้ดอกงวดนี้ ต้องเอาให้ได้ แต่มันไปส้นกันกับอาจารย์นอตตี้ดีล่ะ สี่นั่น
โอ้ย
รูดสี่เพิ่นนั่น
แล้วก็มันก็คนละคน คนละสูตร คนละอาจารย์ คนละครูบาครับ
คนละสูตรอยู่ ของหันของผมมันส้นเจ็ดมันบ่ มันมี 75 นะ
ครับ
ของหัน งวดนี้ จดแล้วบ่ เอาเลยบ่
ครับผม
หลักร้อยก่อนเนาะ
ครับ
หลักร้อย 980
ร้อยนี่ 980
เน้นแปดเด้อ หลักร้อยนี่
ครับ
หลักสิบ
10
343
343
ครับ หลักหน่วย 249
249 บ่ครับ
ครับ 249 หลักหน่วย
249
ครับ จับคู่นะ
ครับ
จับคู่ 32
จับคู่มี 32
34
34
39
39
42
42
44
44
49 นี่แหละ
49
เน้น ตัวเน้นมัน 49 กับ 39 เลย
มีหกคู่บ่ครับ
ครับ มีหกคู่
เน้น
39 กับ 49
เน้น 39 กับ 49 ครับ
ครับ แล้วก็เวลาซื้อกลับตัวพร้อม งวดนั้นมันออกกลับ 57
อ๋อ ครับ ไปกลับนะครับ ไปกลับ
ไปกลับ ไปกลับด้วย เลขหกหางไม่เยอะหรอกเนาะ
บ่หลายครับ บ่หลาย
คันเชื่อมั่น 8 ก็เอา 8 วางเอา ผู้ใดมักตัวใดก็เอา 8 เสียบเอา
เอา 8 เสียบใส่ถึงหกคู่นี่แม่นบ่ครับ
ใส่แล้วแต่ใส่เอา
หลักร้อย หลักร้อยแล้วแต่สิเสียบ แต่ว่ามันเด่น 8 เนาะครับเนาะ
เด่น 8 ครับ หลักร้อยเด่น 8 ครับ
ไปกลับ
มันสิจับจากกันตัวหน้ารางวัลที่ 1 งวดที่แล้วมันบอก 356 นะ
ครับ
นี่มันมาติด 3 เนี่ย คือ 3 นี่แหละ 34 39 นี่แหละ สองตัวนี่แหละ ผมว่า ของเพิ่น 36 โอ้ย ของเพิ่น 46 ของสาวกาฬสินธุ์ก็ 46
ครับ
ออก 46 เถอะเลยอยู่ เพิ่นให้ 446 เลย สาวกาฬสินธุ์ เพิ่นได้มาอยู่ แต่มันพ่วงบ่ถืกนะ ผมก็เลยไปซื้อนำเขา ก็เลยบ่ถืกเจ้าของ ปล่อยของเจ้าของถิ่ม บ่ตัดสองตัวบัด
อันนี้บนอย่างเดียวเด้เนาะครับเนาะ
ครับ
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว ไม่มีล่าง ไม่ต้องลงล่างเลย เลขพวกนี้มีแต่บนอย่างเดียว ข้างล่างบ่ถนัด
ครับ
ข้างล่างบ่ถนัด ครับผม
บ่เป็นหยังครับ มีแต่นี่ล่ะ ข้างล่าง ข้างล่างมีหลายอาจารย์อยู่ครับ ข้างล่าง เอ้า
ครับ ของผมมีเท่านี้แหละ
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว ครับ
เนี่ย ไม่ค่อยง่าย
ครับ ตามที่ลงที่ไลน์ไปให้ละ ตามนั่นละ
อ๋อ ครับ
ครับ
แต่ว่ามัน ครับผม มันบ่แซ่บเท่าได้ยินเสียงนะครับ
ครับ
มันบ่ได้คุยนะ <laughs> ผมมาคุย
ครับ ครับ
งวดนี้
เอาตามนั่นแหละ
เอาตามนี้
เน้น ตัวเน้นมันสิเน้น ถ้าสามตัวมันสิเป็น 843 84 839 นี่แหละ
คันสามตัวเนาะครับ
ครับ 839 849 นี่แหละ อยู่ในวงนี่แหละ
คือยก 8 ลงมาใส่เนาะ
ครับ เอา 8 ลงมาใส่ เอา
ยก 8 มาใส่หลักร้อย หลักร้อยคือเอา 8
ครับ ในหกตัวนี่แหละ ก็ว่าก็บ่หลายดอก คันเล่นหกตัวก็ได้
ครับ แม่น
แปดตัว แปดชุด ถ้าออกมาตรงๆ มันก็ โอ้ งวดว่างั้น สองงวดแล้วได้ อันนั้น 0 หลัก 10 เอ้ย หลักร้อย 0 หลักร้อยกับอัน ว่าหันกับ 7 หลักร้อยเนาะ ผมก็บ่จับใส่ เป็นสองงวดแล้ว งวดนี้เนี่ยได้ 8
มาหาบเอาคักๆ ซะ มาหันหาบเอาคักเอาเนี่ย
<laughs> โซสุดใส่กับสุดจุดปุดปาดจกคกกันเลย
<laughs> ผมว่าอยู่หัว
ผมคือกัน โอ้ย ออกแล้ว เห็นได้เนาะ บาดนี้ หาเงินให้แต่เขาเถอะเนาะ บาดนี้ซะเนาะ
ผมคุยกับอาจารย์ปริศนาเพียงใดได้เขานะ โสตาย โสตายว่าซั่น
ได้ยินอยู่ ฟังอยู่ เบิ่งอยู่
โส โสทุกข์โสมีเลย
ตายเลยว่า โอ้ย มันสิตายทีได้เลขบ่ตรงกัน ผมยังว่าอยู่เลย เลขมันบ่ชนกันว่ะ นั่นแหละ ตัวยืนมันก็สามตัวหน้ารางวัลที่ 1 นั่นแหละ ตัวยืนมันแท้ตัวใดตัวหนึ่ง
ครับผม ครับ
เออ บางเทื่อก็ 5 กับ 6 ก็อย่าถิ่มเด้อ
ครับ
จับ 4 ไปใส่นำ จับ 4 ไปใส่ 5 ใส่ 6 นำ 4 6 นำ ถ้ามันเปิ้น
ครับผม
นั่นล่ะ มันบ่หนีไปไสดอก เลขหลักอันนั้น สามตัวหน้ารางวัลที่ 1 นั่น มันสิไปออกทุกงวด งวดหัวหังมันก็ยังมา 5 เนาะ เฮาก็จับใส่ 7 ก็จบแล้ว อันว่า มีเท่านั้น 251 แค่นั้น สามหางกัน
ครับ
สามตัวนั่น เอา 7 ไปเสียบก็แค่สามตัวแค่นั้น งวดนี้ก็มี 3 5 6 ถ้า 4 มากก็ เฮาก็ซื้อเอาเองก็ได้ มันหนีสูตรไป มันว่า 43 กับ 443 35 36 45 46 แค่นั้นน่ะ
ครับ เอา
ถ้ามันหนีสูตรวะ
ครับ
ครับ เอา ครับ บ่ ครับ ตามนั้นล่ะ
บ่หลีกออกจากสูตรดอก เอาสูตรนี่แหละครับ งวดนี้
เอานำสูตรนี่แหละ ผมก็ ครับ สิเอานำสูตรละ ถือบ่ถือก็สิสู้อยู่นี่แหละ บ่ไปสู้ไกลดอกบาดนี้
สู้อยู่ว่าใต้ขี้ตะแลเจ้าของนี่แหละ
90 กับ 90 เนาะ งวดนั้นเนาะ
ครับ
90 กับ 90 เนาะ งวดรุ่นมาอีกก็ 179 ก็ออกตรงๆ อีก โอ้ยเนาะ
งวดนี้คั่นให้อยู่นะครับเนาะ
บ่ต้องไปลงทุนนำไผดอก เอาแค่นี้แหละ
ครับ
ผมก็สิซื้อแค่นี้ ลงทุนจัก 2,000 กว่าบาทนี่ ถือ 200 ก็พอแล้ว
ครับผมครับ
ครับ
เอา ขอบคุณหลายๆ ครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม สวัสดีครับผม นะครับ ก็แนวทางของอาจารย์นะครับ เซียนวาปีนะครับ เซียนวาปีนะครับ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็เข้าตัวกลับนะครับ เข้า 75 นะครับ เพิ่นก็สิให้หกชุดจังซี่แหละนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เน้นให้สองชุด งวดนี้หลักร้อยเพิ่นเน้น 8 นะครับ เด้อ เอา 8 มาใส่นะครับ เอา 8 มาใส่ด้านหน้าก็สิเป็น 839 849 ไปจังซี่นะครับ สองตัวนี่เพิ่นเน้น 39 กับ 49 นะครับเด้อ อันนี้บนอย่างเดียวนะครับ บนอย่างเดียว ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเด้อ ไปกลับพร้อมนะครับ เอาให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ นำกันทุกท่านทุกคนครับ สวัส